สบายดีพี่น้อง ป้องปายสุขุสุคนเนาะ หรือว่าลุงป้ามาเนาะ ผู้ที่ว่าติดตามบ่าวลาวเนาะ มื้อนี้ก็เข้าครัวพี่น้อง เข้าครัว เฮ็ดเมนูต้มเป็ดพี่น้อง ต้มเป็ด ต้มเป็ดกินกัน มาเฮือนอีแม่ เฮือนอีแม่อยู่ตลาดดงนี่แหละ บ่ได้มาหาเพิ่นหลายมื้อละ ก็เลยมาหาเพิ่น มาแล้วเพิ่นก็ซื้อเป็ด ซื้อเป็ดมาฆ่าพี่น้อง ซื้อเป็ดมาฆ่า พี่น้องเคยเห็นบ่ พี่น้องเคยเห็นบ่ เป็ดตัวละแสนเลยพี่น้อง ฟังคักเลย ตัวละแสนเลย เคยกินบ่ เอฟซีที่ฝั่งไทยหั้นนะ เคยเห็นบ่พี่น้อง เป็ดตัวละแสน เคยกินบ่ <laughs> ตัวละแสนเลยพี่น้อง <laughs> ฟังคักๆ แสนกีบ บ่แม่นแสนบาท วิธีเฮ็ดพี่น้อง เฮาก็ต้องต้มน้ำเดือดๆ เด้อพี่น้อง แล้วเอาลงหม้อ แล้วก็มาลวก แล้วก็ลวกคนซะก่อน ลวกคนซะก่อน ครับ เพิ่นพากันทาสีนี่ ทาสี เขาแม่พรแม่บีเพิ่นมาทาสี ทาสีเฮือนให้อีแม่ เอา บ่าวลาวกะบ่ได้ทาสีนำเพิ่นดอก เพราะหากะมาพี่น้อง หากะมาแล้วก็เข้าครัว เข้าครัว ลวกขนเป็ด มือกล้องกะได้มือกล้องใหม่พี่น้อง คุณภรรยาพี่น้อง เป็นมือกล้องให้ เพิ่นรับ เพิ่นอาสา อาสาเป็นมือกล้อง เพิ่นว่ามื้อแลงเพิ่นสิพาไปเลี้ยงบุฟเฟ่ต์เพิ่นว่า จักบุฟเฟ่ต์อยู่ไสแหละ บุฟเฟ่ต์อยู่ห้องบ่
เซโน
จักสิได้ไปหรือบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งสถานการณ์ก่อน ได้ไปจั่งว่าได้ไปเด้อ ถ้าได้ไปก็สิเอามาให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าบ่ได้ไปก็ถือว่าบ่เห็นเนาะพี่น้อง เป็ดนี่ซื้อมาแต่ผู้ใดพี่น้องเอ้ย มันไผ่ ตัวละแสนพี่น้อง มาซื้อดิพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่นึง อ้วน ตัวละแสน เพิ่นสิเฮ็ดเมนูขั่วหรือต้มนี่แหละ จะถามมันก่อน เพิ่นสิเฮ็ดหยัง
มีหยังวะ
ลวกขนเป็ดพี่น้อง
เป็ด มาเด้อ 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 กินเป็ดเด้อนี่
สาวๆ คู่แฝด
เป็ดไง
คู่แฝด
ไปกันก่อนเนาะ
ปราบลงเป็ด ครับลง เป็ดใหญ่พี่น้อง เป็ดเฒ่า อ้วนเนาะ
อ้วนคือ
อ้วนคือ
หมายถึงเป็ด
<laughs>
เป็ดได้อ้วนนะ เป็ด
เป็ดอ้วน โอ้ แมงมา โอ้ ป้าแล้วหุ่นดีกว่าเจ้าของอีหลีเลย
แม่นเลย อันนี้ว่าเจ้าก็ค่อย
ได้กินหลาย
ไอ้นายกินแล้วนอน
กินแล้วนอน ผัวเลี้ยงดีพี่น้อง
เรื่องเดียวบอกดีแล้ว
ผัวเลี้ยงดี กินแล้วนอน ตื่นก็ตื่นสวย
ลกขนเป็ดพี่น้อง กำลังสิแล้ว กำลังสิแล้ว
ของเพลงนำ
อารมณ์ดีมื้อนี้พักผ่อน สังสรรค์กันหน่อยนึง มาหาเขาอันแม่แล้วก็มาเขาป้าแล้วก็เพิ่นก็เลยซื้อเป็ดมาสังสรรค์พี่น้อง กินข้าว
บ่มาก็เป็นคนครัวนะเนาะ
<laughs> ก็ได้ยินมื้อวานว่าสิกินเป็ดอยู่มื้อวานนี่ก็
บ่ได้ครัว
บ่ได้ครัว
บ่ได้ครัวเด้อ
มื้อวานว่าสิกินแล้วบ่ได้กินเลย มื้อนี้เลยให้มาพี่น้อง เลยให้มาครัว
บ่แม่น คนครัวมัน
จับเอาไหม
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังมัน
เจแม่น
หนอนนะ เป็ดบ่ได้ตายสิมีหนอน โอ้ย
ไปเลย
จับขึ้นดิ จับขึ้นเป็นไง
ใหญ่ส่ำใดอะ เอาโซ่ โซ่ โซ่
นี่
สิแคปหน้าจอไว้ แนมหน้า แนมมา เอ้ย คือ ตอนนี้กำลังย่างหัวเป็ดพี่น้อง ย่างหัวเป็ดกินพี่น้อง ต้มเป็ดพี่น้อง ต้มเป็ดกิน อันนี้คือย่างเป็ดพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินย่างเป็ดนำกัน ฮะ ทาสีเฮือนพี่น้อง ทาสีเฮือน ทาสีเฮือน หยุดมาทาสีเฮือนพี่น้อง <laughs> ช่างพี่น้อง ช่าง ช่างเพิ่น <laughs> ยกโป้ ยกโป้ โอ้แม่นว่ากระสร้างเนาะห้องสร้างทาสีเฮือนได้ดิ <laughs> ไผอยากทาสีสั่งอันโทรมาได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพิ่นรับเพิ่นรับ
น้อย มึงดูลูกเคยอะถ่ายได้
เอากับอยากได้งานเด้ก็ต้องไผอยากให้ทาสีเฮือนก็ติดต่อมาได้ ติดต่อมาได้พี่น้อง <laughs> จ้างทาสี เพิ่นทาสีนี่พี่น้องเบิ่งนี่นี่นี่ นี่กำลังสังสรรค์กันหน่อยหนึ่ง เมียเพิ่นซื้อเป็ดมา ต้มเป็ดกินพี่น้อง มาให้ลูกสาวกับลูกเขยเพิ่น เพิ่นกำลังเมา <laughs> บรรยากาศพี่น้อง งามแล้ว บ่ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าอา
ตั้งใจเฮ็ดโอ้ยแล้วแล้ว
เพื่อนๆที่เคารพและฮักแพงทุกคนเนาะ
โอ้ยอายตัวเองเนี่ยไหมเอ้ย
มื้อนี้ก็ พบกับบ่าวลาวอีกแล้วพี่น้อง พบกับบ่าวลาวในช่องบ่าวลาวพาเที่ยวพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเที่ยว
เกินไป
เซโนพี่น้อง
กินบุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ต์
บ่แม่นดอกคันว่าเราบ่เฮ็ดเราก็บ่พาวลือไปแบบที่มันก็
ติดตามมากันเลยพี่น้องเด้อ ไปบุฟเฟ่ต์พี่น้อง
บ่ว่าดอก
บุฟเฟ่ต์อยู่เซโน
มันถามว่ามันเป็นน้ำยังกันแท้แล้วค่ะว่าบ่ฮู้
ไปนำกันครอบครัวพี่น้อง
มีแต่ว่าให้ลองไปเลย
กับคุณภรรยาเลย
ลองไปซื้อนี่มาเปลี่ยนเบิ่งก่อนค่ะว่า
เด้อไปกินบุฟเฟ่ต์เด้อ
ไปกินนำกันเลยพี่น้องอยู่เซโนพี่น้องตัวละ
เอาตัวนี้มาเฮ็ดตัวนี้ก่อนค่ะว่าสินะ บัดนั้นถ้ามาเป็นน้ำใดไปเอาใดมาใส่บัดยังคือเก่า
29,000 ตัวละ29,000 ยังบ่ทันไปกินจักเทื่อพี่น้อง
ว่าเป็นน้ำมัน ไปเติมถึง 200,000 ไปน้ำมันมาใส่ 200,000 มื้อเช้ารถมาจอดเติมไปแสนปลายกับเบิด
แต่ว่าไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ ติดตามมานำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลังจากที่ว่าเรา
ไปลองซื้อยังคือเปลืองน้ำมันแท้
ทาสีเนาะทาสีเรือน
เติมน้ำมันอีก 200,000มื้อน่ะเมื่อวานนี่
แล้วก็ กลับมาแล้วก็ ผ่อนคลายแล้วก็สิพากันไปกินบุฟเฟ่ต์
ไปซื้อหัวเทียนให้อีก หัวเทียนก็สามหัว
อันนี้ก็
ไปซื้อหัวเทียนมาบัดรถแพงติดบ่ได้
น้องสาวพี่น้อง น้องสาว
รถปกติติดได้บัดแพงติดบ่ได้เลย
น้องสาวคนงามพี่น้อง
อือ
น้องสาวหล่า
แล้วต้องไปเห็นอะไรของเรา
คนงาม ไปนำกันพี่น้อง
รถก็มีห้อยขีดได้ป่ะนี่
ข้างหน้า แม่เขา
ห้อยขีดแล้วบัดนี้มือเลยยาก
พ่อเฒ่า
เราไข
แล้วก็แม่เฒ่า
เก็บมายังมีห้อยอยู่คือเก่า
ไปนำกันพี่น้องเบิดครอบครัวพี่น้อง
เอามือต่อมาผัดไปทะเบียนรถผัดพิษไปอีกคนละข้าง
ติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้ อว่าเราสิไป
อะไรว่ารถนี่มันเป็นยังวะ
กินบุฟเฟ่ อยู่เซโนเนาะสิมีหยังเนาะ
แล้วเอารถมานี่จะเบิ่งคักๆเด้อเพิ่นว่า
ให้พี่น้องติดตามมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาโทษว่าบ่ข่อยไปเฮ็ดเป็นหันเป็นหนีบ่ได้ได้เพิ่นว่า
ว่า สิมีหยังเนาะ
เฮายังบ่ได้ว่าเพิ่นบ่ฮอดโต
ให้พี่น้องติดตาม เพราะว่า เป็นครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกที่ว่าบ่าวลาวก็สิไปเนาะ ไปเบิ่งพี่น้อง เอาง่ายๆ ซะ เคยไปแต่กินหมูกระทะ
เขาไปห้องน้ำ
หมูกระทะอยู่ไทยเนาะพี่น้อง เขาจะเอิ้นหมูกระทะ เอิ้นบุฟเฟ่ต์ แต่ว่าอยู่ลาวเฮาก็เอิ้นหมูกระทะคือกัน แต่ว่าบุฟเฟ่ต์ แบบบุฟเฟ่ต์คือกัน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าคือไทยหรือบ่เนาะ
เป็นซี้นดาด ซี้นดาด
ถ้าลาวเฮาก็สิฮ้องว่าบุฟเฟ่ต์ซี้นดาดเนาะ ซี้นดาดพี่น้อง เพิ่นฮ้องว่าบุฟเฟ่ต์ซี้นดาดพี่น้อง แล้วก็บ่าวลาวก็ยังบ่ทันเคยไปจักเทื่อ เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเนาะพี่น้อง ติดตาม แล้วก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามีหยัง
ลงเด้อ
มีหยังเนาะ มีหยังให้ติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาใกล้สิฮอดหลัก 35 พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง บ่าวลาวสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่ตลาดหลัก 35 เด้อ เพราะว่าน้องชายหล้าก็ยังถ่าอยู่ตลาดหลัก 3 เนาะ เพิ่นถ่าอยู่ตลาดหลัก 3 เพิ่นสิไปฮับเอาเพิ่นเนาะ ติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ ตามมาน้องชาย
ไปเที่ยว ไปเที่ยว
เห็นผู้สาวเนี่ย ทำท่า
คิดถ้าเสื้อโชว์ซิกแพคดู
ตลอด ตลอด
โชว์ซิกแพคดู
มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดร้านนั้นหมูกระทะแล้วพี่น้อง ร้านซี้นดาดแล้ว นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ขอติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หากะมาฮอดพี่น้อง นี่ใช้เรากินเลย นี่ใช้ของ เออ อยู่ตู้นี่ เจ้า ทีมงาน ทีมงาน เบิ่งนี่พี่น้อง มีลูกชิ้น
กินหยัง คือบ่มีซี้นหมูบ่
ฮะ
ได้ซี้นนะ
ใส่ซี้นหมู
เฮาบ่ได้เอามา กินหมูกระทะพี่น้อง ซี้นดาด
หันหน้ามา มา กินให้เบิ่ง
เราจะกินให้เบิ่งพี่น้อง ມື້ນີ້ພາມາກິນໂດຍສະເພາະມື້ນີ້ <laughs> ພາມາກິນໄດ້ມື້ນີ້ນະ.
ບ່ວງມີຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ມັນຍ່າງໄປຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ.
ນ້ອງສາວ ພໍ່ເຖົ້າ ແລ້ວກໍອີ່ພໍ່ ອີ່ແມ່ ໃຫ້ນ້ອງຊາຍ. ມາພີ່ນ້ອງມາ ຄົນຫຼາຍ ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນນຳກັນເດີ. ໄປສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເຂົາເຈົ້ານັ່ງເບິ່ງກ້ອງວົງຈອນ ເຂົາເຈົ້າຊິຫົວຂວັນວ່າແອກໆແລ້ວເນາະ.
ເປັນຫຍັງ?
ເຂົາເຈົ້ານັ່ງເຝົ້າກ້ອງວົງຈອນ ເຂົາເຈົ້າຊິຫົວຂວັນວ່າ.
ບໍ່ມີ ທັກສິນລຸຍ.
ທັກສິນເປັນຄວາມຫວັງດຽວ ແລ້ວກໍຄວາມຫວັງສຸດທ້າຍ.
ນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນເດີ ນີ້ເອົາ ເອົາ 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 ນີ້ ເອົາບໍ່? ປີ້ງໝູໄດ໋ ເອົາຫຍັງກັນນະຮະ?
ແຍກຕັບ
ສາມໝໍ້ເນາະ.
ແຍກຕັບ ແຍກຕັບ.
ຜູ້ກິນ ຜູ້ກິນ.
ແລ້ວກິນແຕ່ຕັບ.
ນ້ອງຊາຍກິນລະ.
ຍັບເປີເດີ ຍັບເປີ.
ເອີຍ ຢາ <laughs> ບໍ່ຫຼໍ່ ເອີ ຫຼໍ່.
ຄົນນີ້ຊິຮັກເນາະ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ. ມື້ນີ້ຈັດບຸບເຟແບບເຕັມອີ່ມ.
ອອກແລ້ວ.
ຈັດບຸບເຟພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບເຕັມອີ່ມເລີຍມື້ນີ້ ກິນຈົນແບບໄປບໍ່ເປັນແລ້ວມື້ນີ້. ຊິໂດນປັບບັດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊິໂດນປັບບັດນີ້ແຫຼະ. ກິນບໍ່ເບິດ.
ກິນບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ຂໍຢ້ານຄົນຖືກປັບຢູ່ເດີ.
ວ່າຢູ່
ເຂົາຊິປັບຄົນດຽວ.
ກິນແລ້ວແມ່ ໝໍໃຜໝໍມັນ ໝໍໃຜໝໍມັນເດີ.
ມາພີ່ນ້ອງມາ
ໝໍໃຜໝໍມັນເດີ.
ມາ ໄປອອກອັນໜຶ່ງເລີຍ.
ໝໍເຮົາມີແຕ່ຊອຍ.
ມຶງຫັ້ນ.
ຍ່ອຍລະ ຍ່ອຍລະ.
ກິນເບຍກັບປີ້ງເປັດອີ່ມລະ ມາກິນລະສິນດາດ. ພານ້ອງເຂີຍມຶງໄດ້ມາລ້ຽງ.
ແຊບພີ່ນ້ອງ ແຊບ.
ມາກ່ອນ.
ມາກິນນຳກັນ ກິນຈົນອີ່ມແລ້ວ.
ທ້ອງ ເຮົາມັນກິນສົ້ມ ເຮົາກິນສົ້ມຈົນເຈັບທ້ອງ.
ບໍ່
ກິນສາມ
ໝາກ ເທົ່າໃດກໍປວດທ້ອງ.
ມາທຳໄມ?
ເຊັກບິນລະບໍ່?
ຍັງ.
ໂອ້ ເຊັກ
ກໍໄດ້.
ເຊັກບິນບໍ່? ເຊັກບິນບໍ່ໄດ້ ເຂົາຈະປັບໄດ໋ ເຈົ້າຜູ້ 29 ອັນ 29 ກໍອັນນັ້ນ 11 ບວກອີກ 18 ເປັນເທົ່າໃດ? ເຄິ່ງຄ່າກໍຈາກ 29 ກໍມາເຫຼືອເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າທີ່ວ່າເບິດຈຳນວນນີ້ຈ່າຍໄປຈັກແສນ ເຂົາກໍຈ່າຍເພີ່ມ.
ເປັນຫຍັງຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ເປັນບໍ່?
ອີພໍ່ລຸກນີ້ ອີພໍ່ລາວຍ່ອຍຈັ່ງໃດລະກໍ
ມັນ
เป็น
เรื่องไหน
ใช่
เสียเงิน
วาระซ้ายดี
เสียเงิน
ไม่ใช่อย่างนั้นตลอดนะคะกินตามวันเวลา เข้าเลย
มันจะ
เลย
ใช่
แม่เราเก็บไปติ่ง
วาระซ้ายดี
มันไม่เจ็บให้เต่าจริงหรอกมันลำไส้หมูยอยมันกินได้แล้วลำไส้มันยังมันรีบ
เอาเรื่องคนช่วยหมอนี่ให้เบิดเอาหมอนี่
ไหน
ไปซอยเต็มที่เลยน่ะ
อาบัว
ซอยเต็มที่แล้ว
นี่นี่คนเก่งนี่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 
น่ามันนุ่มเหรอ
แม่เห็นบ่นี่แม่นี่
ได้นะนี่บอน่ะบอแล้วเอาไปจอกบอมากินค่ะ
เราไม่ได้เห็นนะ
ตักคนละถ้วยได้หนึ่งก็จะเป็นยังไม่ได้กินเบิด
บอไม่ต้องเอาซีนมายอมยอม
ทักษิณ
เอามาใส่แม่ในโต๊ะ
บ่เป็นยัง
กินได้คำหนึ่งแล้ว
เหลือ
เออ
ซอยกันทำไม
นะบ่ได้มันไม่เหลือยังไง
เอาเอาพ่อแบบบ่เอา มาเอาหม้อพี่ ตักมันไม่ใส่ถ้วยพอตักแล้วเป็นยังบ่เหลืออะไร
ซอยซุปเจ้าเกือบครึ่งตายเลย
เอาเถียงกันกินแล้ววันนี้
มาแล้วก่อน
อันนี้ค่ะ ค่ะมันอยากมาดิเด้อค่ะอยากมา
โอ้ยเราบ่กินซีน รับน้ำใจบ้านเกลือบ่
กินมาเล่นมาเล่นมา
กินไหมกูนะกูปวดหักกูหัก
เล่นไปเล่นมามันก็แม่ พูด
มีรถว่า มันกินอีเพียมให้มันเล่นให้เหนื่อยไม่หอม
พูดเป็นไง
กิน มื้อนี้บ่าวลาวพากินเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่แม่นพาเที่ยว พากินพี่น้อง
ของเพื่อนมันไปจ้ะ
เราไม่ได้บ้านบ่อนนะโอ้ย
บรรยากาศอยู่เซโน่เด้อพี่น้องเซโน่เด้อ
ไอ้เบิ่งบรรยากาศแม่
บ่เป็นหยังแล้วนี่นะบ่เป็นหยังแล้วสักหน่อย
เป็นไงวะ
อิ่มคืออิ่มสิฆ่า
เป็นหยังแล้วนี่ค่ะ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดนี่ก็ บ่าวลาวไปเช็คบิลกลับพี่น้อง ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่ติดตาม ผู้ที่ติดตามผู้ที่กดไลค์กดแชร์บ่าวลาวมาตลอด นะขอขอบใจ
มา